สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านโซล่าก็จะพามาอัปเดตนะครับการทดสอบเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับขนาด เก้าพัน BTU นะกับชุดแบตเตอรี่ประกอบเองนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับของยี่ห้อ อีฟ นะที่ได้เคยทำรีวิวไปนะครับกับการประกอบเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแล้วก็ใช้งานกับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับของ CJ ขนาด ห้าพัน วัตต์ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอ่ะ ผมได้ทำการทดสอบนะครับเปิดแอร์นอนนะเมื่อคืนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับจนถึงประมาณเจ็ดโมงเช้านะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่าเครื่องมันรอดไหมนะครับหรือว่ามันกินพลังงานไปที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ ผมเปิดคาไว้อยู่นะ กินพลังงานอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับ ตรงนี้ขึ้นเท่าไหร่แปดร้อยสี่สิบเก้า แปดร้อยหกสิบสามนะ อ่าตรงนี้ขึ้นเจ็ดร้อย เก้าสิบ แปดร้อยนะครับมันจะดิฟต่างกันนิดนึงนะ ประมาณเกือบเกือบห้าสิบวัตต์นะครับ ที่มันแตกต่างกันนะ อ่าพอดีผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นอ่า Wi-Fi Smart Meter นะครับในการเก็บข้อมูลนะ ก็บันทึกข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ประมาณเก้าชั่วโมงนะรวมๆเก้าชั่วโมงนะครับ กินพลังงานไปทั้งหมดประมาณ สองจุดห้าแปดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับหรือประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม วัตต์อาวนั่นเองนะครับ ก็สองหน่วยครึ่งนะกินไฟไปประมาณสองหน่วยครึ่งนะครับเก้าชั่วโมงนะครับ ประมาณเก้าชั่วโมงนะ ก็มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับว่าถ้าอากาศมันไม่ร้อนมากนะครับแอร์มันก็จะไม่ได้ทำงานบ่อยนะครับอ่าอันนี้ ก็ลองให้ดูนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับนี่เหลืออยู่ประมาณนี้นะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับของ อีฟ นะ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ระบบยี่สิบสี่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เป็น Smart บี เอ็ม เอส เจ เค นะมี Active Balance นะครับใส่หน้าจอนะ นะครับมีมีบอกข้อมูลครบเลยนะ แรงดันเฉลี่ยนะครับต่อเซลล์ณตอนนี้นะครับ ชุดเบรกเกอร์ ลองดูแบตเตอรี่โวลต์มิเตอร์แบบรุ่นปกตินะครับ แรงดันอยู่ประมาณนี้ ก็ เอ่อ เอามานะครับทดลองใช้งานดูนะมันก็รอดอยู่นะครับเครื่องนี้นะแต่ระยะยาวเนี่ยก็ต้องดูกันยาวๆอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับก็เท่าที่เคยทดสอบให้ดูนะครับมันจะวิ่งไปถึงประมาณเก้าร้อยกว่าเลยนะครับรุ่นนี้นะแต่ตอนนี้กำลังลดลงแล้วนะครับ มันวิ่งอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่านะครับ ตัว ตัวนี้มันเก็บข้อมูลพลังงานนะครับเราเอาไว้เก็บข้อมูลพลังงานสามารถรีเซ็ตได้อย่างตรงนี้ผมรีเซ็ตนะก่อนที่จะเปิดแอร์นะครับเพราะว่าเราอยากรู้ว่า มันเก็บพลังงานนะครับมันใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับสำหรับการเปิดแอร์ เก้าพัน BTU นะระบบอินเวอร์เตอร์นะครับประมาณเก้าชั่วโมงนะครับ ก็กินไปประมาณเท่านี้ก็ลองหาดูนะว่าต่อชั่วโมงมันกินไปเท่าไหร่นะครับก็เอา สองพันหกร้อย นะเอา สองพันหกร้อย ตั้งนะครับ หารเก้าอ่า สองพันหกร้อย ตั้งหารเก้านะครับก็จะออกมาเป็นประมาณ ต่อชั่วโมงนะว่าชั่วโมงหนึ่งมันกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่นะครับผ่านนะ นะครับก็ช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับระบบใหญ่ สี่สิบแปด โวลต์ผมไฟมันชาร์จไม่เต็มนะมันไม่เต็มนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาทดลองดูนะก็ผมมีในส่วนของแผง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนี่เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์อันนี้เจ็ดร้อยสามสิบ วัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอนุกรมกันนะสองแผงนะครับ ทำเป็นการชาร์จระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับเอามาอนุกรมกันก็จะได้อยู่ประมาณ เกือบเกือบร้อยโวลต์นะ วี โอ ซี นะครับ แต่โวลต์จริงก็อาจจะอยู่สักประมาณ แปดสิบนะครับแปดสิบนิดๆนะน่าจะอยู่ประมาณนั้นหรือเจ็ดสิบกว่าๆนะครับประมาณนั้นนะ อ่าก็ตั้งใจจะเอามา ลองนะใช้งานในระบบยี่สิบสี่โวลต์ดูว่าแค่สองแผงเนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับแต่ว่า อาจจะไม่พอก็ได้นะหรืออาจจะพอก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาทดลองดูกันนะ ถ้าเกิดเราเปิดแอร์แค่ตัวเดียวนะครับ อ่าก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะสองหน่วยผมว่าน่าจะพอได้อยู่นะสองหน่วยครึ่งนะครับต่อวัน นะครับหรือว่าสองกิโลวัตต์ สองจุดห้า กิโลวัตต์ สองจุดหก กิโลวัตต์นะครับต่อวันก็อาจจะพอได้อยู่นะครับสำหรับ สองแผงนะเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์กับเจ็ดร้อยสามสิบวัตต์รวมกันนะครับ อ่าตรงนี้เราเห็นว่ามันอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วน อ่าตัวนี้กันบ้างนะครับตัวนี้เห็นที่เท่าไหร่นะ อ่า ก็ในตัวแอปนะครับ ก็ตรงนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีปริมาณแอมป์คงเหลือนะครับกระแสคงเหลือข้างในเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่แอมป์ Remain Capacity นะครับจะมีปริมาณคงเหลือตามนี้นะเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมา ชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายนะต่อเครื่องชาร์จนะครับ มาทำการชาร์จเครื่องนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวการใช้พวกเปิดทีวีพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะแยกนะครับเอา smart meter ตัวนี้มาต่ออีกช่องหนึ่งแยกไปนะครับ แยกไปจากตรงนี้นะ ตรงปลั๊กตัวนี้นะครับ มาเข้าชุดนี้จะเอาไว้เปิดแอร์นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลของแอร์ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกรูหนึ่งก็คือผมจะเอาตัวนี้มาต่อนะครับ ไว้เปิดพวกทีวีพัดลมนะ เพราะว่าทีวีพัดลมในหนึ่งคืนผมก็ใช้ไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์เหมือนกันนะนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทีวีกับพัดลมนะต่อหนึ่งคืนนะครับต่อหนึ่งคืนนะตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับ ก็เริ่มเปิดทีวีเปิดพัดลมละประมาณ หนึ่งจุดหก หน่วยนะครับ ต่อคืนนะ เดี๋ยวผมจะแยกนะครับออกมานะ ก็แบตชุดนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณเอ่อเท่าที่คำนวณนะก็ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะ คูณ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์ มันจะได้อยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ด กิโลวัตต์กว่าๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงสักประมาณ ห้า กิโลวัตต์ได้หรือหรือประมาณ ห้า หน่วยนะครับ เพราะว่าเราต้องเหลือแบตเตอรี่คงเหลือไว้นะครับ อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าไม่ให้มันดึง ดี โอ ดี ลึกเกินไปนะครับ ดึงการใช้งานลึกเกินไปมันไม่ดีนะครับ เพราะว่าตามสเปคเขาแนะนำให้คงเหลือไว้สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายสายนะครับ จากชุดนี้นะนะครับ มาเข้ากับเบรกเกอร์ชุดนี้กับเครื่องนี้เรียบร้อยนะอ่าเปิดนะครับ บี เอ็ม เอส ก่อน โอเค แล้วก็ทำการเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับเมื่อเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่แล้ว ผมก็จะเปิดไฟมันวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดไปเข้า เอ็ม พี พี ที Charger นะครับ นี่สายของ เอ็ม พี พี ที Charger นะ ตรงนี้มันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมยังไม่ได้เซตเครื่องนะ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่มันก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ นี่ผมตั้งไว้ สิบสามจุดเจ็ด นะ float charge นะครับ แรงดันชาร์จ สิบสี่จุดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมลดเหลือสัก สิบสามจุดหกจุดห้า อ่ะผมตั้งจุดหกแล้วกัน สิบสามจุดหก นะครับ ลดลงไปอีกนิดนึงนะ float charge แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เป็น use นะครับ ระบบเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ โอเค อ่าก็ตั้งเสร็จแล้วปิดก่อนนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ โอเค เห็นแบตแล้วนะอ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ขนานแผงนะครับ เอ้ยผมยังตอนนี้ผมยังไม่ได้อนุกรมแผงนะครับ ผมปล่อยเข้ามาแผงเดียวอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวทำการเปิดเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะ อ่ะ ทำการเปิดแผงแล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ลองดูนะว่ากระแสมันมาเท่าไหร่ อ่ะกระแสชาร์จนะครับ หก แอมป์ เจ็ด แอมป์นะ อ่า เจ็ดจุดสี่ หน้าจอแจ้ง เจ็ดจุดแปด นะครับ อ่า ดิฟต่างกันนิดนึง อ่าแรงดันแผง สามสิบสี่ นะครับ แดดมันอ่อนนะ นะครับ ไม่มีแดดเลยมีแต่เมฆนะ เหลือประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปทำการ อนุกรมแผงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการอนุกรมแผงกันเรียบร้อยนะครับ ระหว่างแผง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ กับ เจ็ดร้อยสามสิบ วัตต์ตัวนู้นนะครับ อนุกรมแผงเรียบร้อยนะครับ เมฆฝนมาอีกแล้ว ได้ เจ็ดสิบเอ็ด โวลต์นะครับ แต่เหลือแค่ สองร้อยหกสิบ กว่าวัตต์นะ ฝนมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวมาทำการทดลองใช้ตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ เปิดแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตนะ ของแอร์นะครับคืนนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการใช้งานระหว่างวันนะครับ อ่างั้นเดี๋ยวทำการ รีเซ็ตตอนสักประมาณหกโมง ห้าหกโมงเย็นแล้วกันนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมแยกโหลดนะครับแยกเอาไว้ใช้กับพวกทีวีพัดลมนะอย่างอื่นนะครับ จะใช้กับตัวนี้ อ่า นี่ครับ ทีวีพัดลม ตัวนี้ใช้กับแอร์อย่างเดียวนะครับเอาไว้เก็บข้อมูลแอร์นะ โอเคครับก็เดี๋ยวมาเก็บข้อมูลกันต่อนะครับว่าเครื่องนี้นะ เปิดแอร์เปิดทีวีนะครับพัดลมนะจะไหวไหมนะครับไหวที่เท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค ก็อันนี้ยังเปิดอยู่นะครับ สิบสามแอมป์นะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นแค่แปดแอมป์นะแสดงว่าส่วนหนึ่งมันดึงไป ใช้งานนะครับตัวนี้ เจ็ดสิบกว่าวัตต์นะเจ็ดสิบกว่าวัตต์ตัวนี้ขึ้นสิบสี่แอมป์แล้ว นะครับ แล้วนี้ขึ้นแค่เก้าแอมป์นะ ส่วนหนึ่งมันดึงไปใช้งานนะครับ อ่ะโอเคครับก็มาอัปเดตกันประมาณนี้ อ่า ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดกันใดนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะ รวมไปถึงตั้งคำถามไว้ได้นะครับ สงสัยตรงจุดไหนยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี มาด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ